คำเตือน อาวุธปืนเป็นสิ่งอันตราย ควรใช้อย่างระมัดระวังและมีสติ รักษากฎความปลอดภัยทุกครั้งที่ใช้อาวุธปืน ช่องจ่าเจมารีนไม่สนับสนุนอาวุธปืนและเครื่องกระสุนที่ผิดกฎหมาย และไม่สนับสนุนให้ใช้อาวุธปืนในการสร้างความรุนแรง หรือใช้ในทางที่ผิดที่เป็นอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่น ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ดูด้วยและให้คำแนะนำครับ ช่องจ่าเจมารีนเป็นเพียงช่องที่นำเสนอเรื่องราวของอาวุธปืน และการแคมปิ้งหรือการดำรงชีพในป่า ไม่ใช่ร้านขายปืน และไม่มีการสอนยิงปืนหรือใช้อาวุธปืนแต่อย่างใด เป็นเพียงผู้ที่มีความชอบ ความสนใจ และนำเสนอในมุมมองของมือสมัครเล่นเท่านั้น อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์นะครับ การให้เกียรติกันเป็นเรื่องที่สำคัญในสังคมมนุษย์
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องจ่าเจมาริน Channel วันนี้จะมาดูนะครับ ปืน Glock 19 gen 5 หลายช่องอาจจะทำไปแล้วนะครับ เยอะแล้วปืนมันออกมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้รับนะครับ จากรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับ ให้ยืมมานะครับ ก็ขอขอบคุณณที่นี้นะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยตกเทรนไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยากนำเสนอนะครับ ก่อนจะทำอะไรกับอาวุธปืนนะครับ ทุกคลิปกดความปลอดภัย ตรวจสอบปืนนะครับ ในแมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ ในรังเพลิงไม่มีกระสุนถือว่าปืนปลอดภัยนะครับ ลั่นไกทิ้งหนึ่งครั้ง ขออนุญาตใส่แม็กกลับนะครับ มาดูที่ปืน Glock 19 gen 5เนี่ยนะครับ ก็มีเปลี่ยนไปหลายจุดมากนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ มาดูที่สไลด์นะครับ สไลด์ปืนก่อน ส่วนบนก่อนนะครับ ปืนนะครับ Gen 5 นี้นะครับ มีการเซาะร่องกันลื่นเพิ่มมาด้านหน้านะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทำให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ เวลาขึ้นลำต่างๆนะครับ ก็กระชับแข็งแรงนะครับ ได้หลายวิธีมากขึ้นนะครับ ไม่ลื่นเหมือนแต่ก่อนที่ทำมาแบบลักษณะผิวเรียบๆนะครับ ก็มีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ สวยงามด้วย ต่อมานะครับ ดูที่ด้านหน้าปากกระบอก ก็ มีการ เว้าส่วนหน้าลงนะครับ จาก ตัวเก่าๆที่ จะเป็นลักษณะ เต็มนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งสไลด์ ทั้ง โครงปืนนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการเว้า รอบนะครับ หัวจะมน มากขึ้นนะครับ ดูมีมิติ เขาว่าเป็นการลดน้ำหนัก ตัวปืนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าลดไปมากน้อยได้แค่ไหน นะครับ ก็ดูสวยงามแปลกตาขึ้น นะครับ ต่อมานะครับ ดูชัดๆ ตัว Glock 19 Gen 5 ก็จะเป็น ผลิตที่สหรัฐอเมริกานะครับ USA เต็มตัวแล้ว ต่อมานะครับ จุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ ก็คือตัวค้างสไลด์นะครับ คันค้างสไลด์ มีมาให้ทั้งสองด้านแล้วนะครับ ไม่งกแล้ว ได้ทั้งคนถนัดซ้าย นะครับ แล้วก็ถนัดขวา นะครับ ได้หมดแล้ว ก็ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ต่อมานะครับ ศูนย์ปืน ก็เป็นศูนย์ต่อสู้ยิงเร็วนะครับ ทำลักษณะเป็นเส้นขาวตัวยูมาด้านหลังนะครับทำให้การจัดศูนย์ทำได้ง่ายนะครับ สะดวกในการยิง นะครับ ยิงเป้ายิงเร็ว นะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่ ตัวโครงปืนบ้างนะครับ จุดไหนที่เปลี่ยนแปลงจากเจนเก่าๆไปบ้างนะครับ ก็ต้องมาดูที่ตรงนี้เลยที่เห็นชัดที่สุดนะครับ ด้ามปืน ด้านหน้านะครับ ก็ลบไปแล้วนะครับ ไม่มี ร่องนิ้วนะครับ ไม่มีร่องนิ้ว เหมือนตัวเจน3 เจน4นะครับ กลับไปคลาสสิกเหมือนตัวเจน1 เจน2ก็คือไม่มีร่องนิ้ว นะครับ ข้อดีก็คือ สามารถจับได้เต็มนะครับ บางคนที่มือใหญ่หรือว่า อาจจะมีร่องนิ้วขึ้นมาแล้วติดในการกิฟนะครับ ก็ทำได้ง่ายขึ้นอิสระขึ้นนะครับ รวมถึงส่วนนี้ก็จะเว้าขึ้นไปนะครับ ทำให้กิฟปืนได้กระชับสูงขึ้นไปอีกนะครับ และไม่มีร่องนิ้วมา กำหนดแล้วนะครับทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ในการเก็บปืน นะครับ ก็แน่นกระชับดี นะครับ ต่อมา ที่สลักตัวไกตัวนี้นะครับ ก็ เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ จากตัวเก่าๆนะครับ จะมี2ตัวเป็นสลัก ยึดไกนะครับ ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว ก็ดูเรียบๆสวยดีนะครับ ไม่มีรูเยอะ นะครับ ต่อมา ดูที่จุดไหนอีกที่แตกต่างนะครับ บ่อแมกกาซีนนะครับ ที่ ช่องบรรจุซองกระสุนเนี่ย นะครับ ก็มีการ ทำให้กว้างขึ้นนะครับ ลักษณะคล้าย บ่อแมกกาซีนที่กว้างขึ้นนะครับทำให้ อาจจะไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เสริมนะครับ มีการเว้า ชัดๆนะครับทำให้การบรรจุซองกระสุน เป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับ แทงเข้าไปนะ ก็บอกการที่บ่อกว้างขึ้นทำให้การเปลี่ยนแมกกาซีนแบบรวดเร็วนะครับทำได้ง่ายขึ้น ก็ถือว่าเป็นการทำเสริมมา <coughs> โทษทีครับ ทำเสริมมาที่ดีนะครับ ตัวแมกกาซีนนะครับ บรรจุได้ 15 นัดนะครับ ก็ลิ้นแมกกาซีนก็จะเป็นสีส้มนะครับ ชัดๆ ซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับ เวลาที่เรา ยิงนะครับ เราสามารถตรวจดูได้นะครับ เราจะเห็นชัดเลยนะครับ สีตัดไปเลยว่าลูกกระสุนหมดนะครับ เป็นสีส้ม ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ แม็กเก่าๆก็จะเป็นสีดำนะครับ กลมกลืนไปเลย พอมีสีส้มทำให้สังเกตง่ายขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ก็ยังน่าใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย ก๊อกนะครับ ใครที่รักก๊อกก็ คงไม่ติดขัดอะไรนะครับ สวยงามอยู่แล้ว ตามสไตล์ก๊อกนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้คนรีวิวก็ จับไปเกิดกิเลสไปนะครับ สุดยอดสวยงามมากนะครับ ไกก็ ดูดีนะครับ ไม่แข็งเกินไปนะครับ ไม่มี เครื่องวัดปอนด์ก็บอกไม่ได้ว่ากี่ปอนด์นะครับ โดยรวมแล้ว แจ๋วครับ สวยงาม นะครับ ถูกใจมากนะครับ ถ้ามีโอกาส มีตังก็อยากจะ โดนไว้เป็นเจ้าของสักกระบอกหนึ่งนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ยังมีนะครับ เป็นที่ เว้าเข้ามานะครับ ไว้ในกรณีที่แมกกาซีนติดขัดนะครับ ปลดไม่ออกก็จะมีรูนะครับ ให้เอานิ้วเข้าไปดึงได้ นะครับ อยู่ด้านหลัง ก็ พูดได้คำเดียวว่าสวยงามนะครับ จับทีไรก็หลงรักทุกทีสำหรับปืนก๊อกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่องนี้ไม่ได้มารีวิวความรู้นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันเฉยๆนะครับ ตามภาษานะครับ เจ้าของช่องเป็นมือสมัครเล่นนะครับ เรื่องอาวุธปืน อาจจะไม่มีข้อมูลเชิงลึกนะครับ แต่ว่า มาดูเพื่อ ความบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคนที่ชอบอาวุธปืนนะครับ ช่องจ่าเจจะเน้น นะครับ จับรีวิวสดๆ ไม่มีการ เตรียมสคริปต์หรือว่าอะไรเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ อย่างคลิปที่แล้วก็ ปืน Glock 4 Glock 23นะครับ ที่ว่ามีปัญหา <laughs> รีวิวผิดรุ่นนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย นะครับ มือใหม่จริงๆนะครับ แต่ก็อยากทำเพราะว่า ความชอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบแล้วนะครับสำหรับการ รีวิวปืนก๊อกนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ จะ ไปทำการยิงให้ได้ดูกันนะครับ ว่าการยิงเป็นยังไง กลุ่มกระสุนเป็นยังไง แรงรีคอยอะไรต่างๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปทำให้ชมนะครับ ยังไงก็ถ้าอยากชมก็ ขอคนละ1ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ